Giffarine ธุรกิจ MLM สัญชาติไทยอันดับหนึ่งของประเทศ เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจตลอด 26 ปี จุดเริ่มต้นที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ตั้งใจของทีมแพทย์และเภสัชกรไทย Giffarine ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2539 ด้วยแนวคิดในการเชิญคนไทยมาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ และสร้างเครือข่ายผู้บริโภค จากการนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพ และแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ยุติธรรมและโปร่งใส ด้วยทีมผู้บริหารมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในวงการธุรกิจเครือข่ายมากกว่า 2 ทศวรรษ ขับเคลื่อนองค์กรด้วยหลักธรรมาภิบาล ดำเนินงานตามกรอบจริยธรรม และรักษาจรรยาบรรณทางธุรกิจ กว่า 26 ปีที่ผ่านมา Giffarine ประสบความสำเร็จในการสร้างยอดจำหน่ายถึง 97,711 ล้านบาท โดยได้มอบเงินปันผลและรายได้ให้แก่นักธุรกิจ Giffarine รวม 42,784 ล้านบาท และยังคงครองตำแหน่งบริษัท MLM สัญชาติไทย อันดับหนึ่งของประเทศมาโดยตลอด รวมทั้งมีนโยบายเชิงรุก ด้านการตลาดต่างประเทศ โดยส่งออกสินค้าไปมากกว่า 38 ประเทศทั่วโลก และเรายังคงมุ่งมั่น ขยายโอกาสทางธุรกิจต่อไป สู่ผู้คนทั่วโลกอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นเลิศด้านการบริการ และระบบสนับสนุนทางการตลาดที่ทันสมัย ด้วยการให้บริการในสำนักงานธุรกิจของ Giffarine 105 สาขาทั่วประเทศ เพื่อรองรับการกระจายสินค้า การอำนวยความสะดวกต่างๆ และกิจกรรมที่จำเป็นต่อการเติบโตของธุรกิจในระยะยาว เช่น มีห้องฝึกอบรม และหลักสูตรสร้างเสริมความรู้ด้านต่างๆ ในสำนักงานธุรกิจให้นักธุรกิจ Giffarine อย่างต่อเนื่องมากกว่า 600 ครั้งต่อปี มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ การจัดงานแสดงสินค้า และการจัดสัมมนาท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ Giffarine ยังเพิ่มความสะดวกสบายให้นักธุรกิจ Giffarine ด้วยบริการจัดส่งสินค้าถึงบ้านแบบ Delivery และการสั่งสินค้าผ่านโทรศัพท์หมายเลข 4 หลัก 1101 รวมทั้งมีบริการจำหน่ายสินค้าผ่าน Line @Giffarine Thailand และผ่านเว็บไซต์ Online Shopping เพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ เพียงคลิกไปที่ www.giffarine.com เป็นศูนย์รวมของระบบการสื่อสารที่ทันสมัยครบวงจร กิฟฟารีน สร้างสรรค์กิจกรรมส่งเสริมการขาย โฆษณา ประชาสัมพันธ์ ในสื่อทุกรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์ และโซเชียลมีเดีย ได้แก่ เว็บไซต์ www.giffarine.com สามารถสั่งซื้อสินค้าและตรวจสอบเครือข่ายธุรกิจกิฟฟารีนแบบเรียลไทม์เพื่อให้ทำธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมถึงการพัฒนากิฟฟารีนแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ได้แก่แอปพลิเคชันกิฟฟารีนสามารถสั่งซื้อสินค้าและตรวจสอบเครือข่ายธุรกิจกิฟฟารีนแบบเรียลไทม์ดาวน์โหลดได้ใน Play Store ส่วนระบบ iOS สามารถดาวน์โหลดได้ในเร็วๆนี้ แอปพลิเคชัน Giffarine Expert Plus ห้องสมุดคลังความรู้ธุรกิจกิฟฟารีน โดยสามารถดาวน์โหลดรูปภาพและศึกษาความรู้ผ่านห้องเรียนออนไลน์ในหลักสูตรต่างๆได้ Giffarine iCare คู่มือในการหาสารอาหารสำคัญเพื่อดูแลสุขภาพ และโซเชียลมีเดีย Facebook Giffarine Skyline Unity ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวธุรกิจกิฟฟารีน Facebook Giffarine Official ข้อมูลผลิตภัณฑ์อันเป็นประโยชน์ในการทำงาน Line @Giffarine Thailand สั่งซื้อผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนพร้อมบริการส่งทั่วประเทศภายใน 1-2 วัน และ Instagram Giffarine Brand แหล่งรวมรูปภาพผลิตภัณฑ์สวยๆ มากมาย ตลอดจนวางแผนนวัตกรรมทางการสื่อสารที่ก้าวล้ำนำเทคโนโลยีในอนาคต ห้องเรียนออนไลน์สำหรับนักธุรกิจกิฟฟารีน การอบรมผ่านระบบ Zoom และ Facebook Live โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับนักธุรกิจกิฟฟารีนอย่างเต็มกำลัง มั่นคงด้วยรากฐานการผลิต การวิจัยและพัฒนาที่ทันสมัยและยิ่งใหญ่ โรงงานของกิฟฟารีนใช้งบลงทุนสูงถึง 1,000 ล้านบาท ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 30 ไร่ ในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ออกแบบถูกต้องตามหลัก GMP ทั้งในด้านโครงสร้างและวัสดุที่ใช้ เป็นโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตระดับสากล สามารถรองรับกำลังการผลิตได้ถึง 20 ล้านชิ้นต่อเดือน โดยบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,000 คน อีกทั้งยังเป็นโรงงานที่รักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โรงงานในกลุ่มบริษัทกิฟฟารีนประกอบไปด้วย 3 บริษัท 1. บริษัท Skyline Laboratory จำกัด 2. บริษัท Skyline Healthcare จำกัด 3. บริษัท Giffarine Skyline Laboratory and Healthcare จำกัด ในปี 2555 กิฟฟารีนได้ขยายกำลังการผลิตโดยการลงทุนเปิดโรงงานผลิตอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่หลากหลายในชื่อบริษัท Happy Gift จำกัด โรงงานนี้ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ รองรับกำลังการผลิต 1 ล้านชิ้นต่อเดือน โดยผลิตผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ในปี 2557 กิฟฟารีนได้เสริมทัพกำลังการผลิตโดยการลงทุนเป็นเจ้าของโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามในชื่อบริษัท Health Food and Cosmetic Creation จำกัด ซึ่งโดดเด่นด้านการคิดค้นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เครื่องสำอาง เครื่องดื่มสมุนไพร และอาหารเพื่อสุขภาพ ด้วยศักยภาพการสร้างชื่อเสียงในการผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อสุขภาพมากกว่า 30 ปี โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานี บนพื้นที่ 10 ไร่ รองรับกำลังการผลิต 3.6 ล้านชิ้นต่อเดือน มีสินค้าที่ติดตลาดและครองใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน โรงงานทั้งหมดของกิฟฟารีนจึงเป็นอีกหนึ่งความมั่นใจสูงสุดที่เรามอบให้แก่ผู้บริโภค การรับรองคุณภาพการผลิตด้วยเกียรติรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลา 26 ปี โรงงานของกิฟฟารีนได้รับรางวัลรับรองคุณภาพด้านการผลิตมากมาย และล่าสุดในปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา กิฟฟารีนได้รับรางวัลสำคัญหลายรางวัลได้แก่รางวัลอย. Quality Award 2021 ประเภท Best of the Best และได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องรวม 17 รางวัลในระยะเวลา 12 ปีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข และรางวัลผู้ผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรยอดเยี่ยมอีกหลายรางวัลได้แก่รางวัล Prime Minister Herbal Awards ประจำปี 2564 จากนายกรัฐมนตรี รวม 2 รางวัล คือรางวัลผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติประจำปี 2564 โดยบริษัท Skyline Healthcare จำกัด รางวัล ผลิตภัณฑ์สปาสมุนไพรดีเด่นระดับชาติ ประจำปี 2564 ผลิตโดยบริษัท Giffarine Skyline Laboratory and Healthcare จำกัด เกียรติบัตรรับรองเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ Premium Herbal Products ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน สามารถเชื่อมั่นในกระบวนการผลิตที่ปลอดภัย และไว้วางใจได้ในคุณภาพ รวม 42 รายการ ซึ่งผลิตโดยโรงงานของกิฟฟารีน ได้แก่ บริษัทกิฟฟารีน สกายไลน์ Laboratory and Healthcare จำกัด และบริษัท Skyline Healthcare จำกัด รางวัล Super Brands 2021 รางวัลสุดยอดแบรนด์ที่ครองใจผู้บริโภค โดยได้รับรางวัลต่อเนื่องมาตลอด 11 ปีซ้อน จาก Super Brands ประเทศไทย และทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของกิฟฟารีน และความมั่นใจสูงสุดที่มอบให้กับผู้บริโภคตลอดมา จากความสำเร็จสู่การคืนกำไรสู่สังคม ตลอดระยะเวลา 26 ปี ด้วยปณิธานของแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ที่ต้องการตอบแทนสู่สังคม จึงก่อตั้งกองทุนมงคลปิยะสุพรรณกัลยา ด้วยจุดประสงค์ในการมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนที่กำพร้าบิดามารดา และขาดผู้อุปถัมภ์ซึ่งที่ผ่านมาได้มอบทุนไปแล้วมูลค่ากว่า 39.7 ล้านบาท มีนักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้วกว่า 400 คน และให้การสนับสนุนสถาบันคชบาลแห่งชาติ ในการมอบทุนอาหารช้าง รวมมูลค่ากว่า 25 ล้านบาท ซึ่งตลอดการดำเนินธุรกิจ กิฟฟารีนได้มีการคืนกำไรสู่สังคมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องกับองค์กรการกุศลต่างๆ รวมมูลค่ากว่า 300 ล้านบาท พันธกิจทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจสูงสุดของกิฟฟารีนที่ได้มีโอกาสดูแลสังคม และช่วยเหลือผู้คนในทุกมิติมาตลอด 26 ปี และเรายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยอย่างต่อเนื่องตลอดไป